สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาสูตรเลขวิ่งนะครับวิ่งล่างนะครับตัวเดียวสามสูตรนะครับ ก็จะมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วสองสูตรนะครับสูตรเลขวิ่งล่างนะครับ คลิปนี้ก็จะมีมาเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งสูตรนะครับเป็นสามสูตรนะครับก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า ชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมามันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรนี้สถิติเข้ามาจากงวดที่ออกหกสามนะครับ ก็ ถือว่ายังเป็นสูตร ระยะสั้นอยู่นะครับ งวดแรกที่ลง สิบหก ตุลาคมนะครับเข้ามานะครับสูตรนี้ได้เลขหนึ่งนะครับ กับของรางวัลที่ออก หกหนึ่งนะครับ เลขหนึ่ง เข้ามาที่ หลักหน่วยนะครับ สถิตินะครับห้างวดที่ผ่านมานี่ จะไม่หลุดจากหลักหน่วยนะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับ งวดแรกนี้ก็เลขสามนะครับออกหกสาม ได้เลขหนึ่งออกสามหนึ่ง ได้เลขแปดออกห้าแปดได้เลขเจ็ดออกเจ็ดเจ็ดนะครับของงวดที่แล้วได้เลขหนึ่งออกหกหนึ่งนะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักสิบล่างบวกกันสองครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่สอง หลักสิบล่างนะครับเลขหก หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองเลขห้า หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองกันนะครับเลขหนึ่ง หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปดนะครับงวดนี้ หนึ่ง พยหกแปด จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ จะมาในตำแหน่งไหนนะครับหรือจะไม่มานะครับไม่มีใครรู้นะครับท่านผู้ชมลอง วิเคราะห์พิจารณาเอานะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรนี้สถิติเข้ามางวดแรกจากงวดที่ออกสองหกนะครับ สูตรนี้ก็มีสลับนะครับบางงวดก็มาหลักหน่วยนะครับงวดแรกนี่มาหลักหน่วย งวดที่สองนี่มาหลักสิบนะครับงวดที่สามนี่มาหลักสิบ งวดที่สี่นี่มาหลักหน่วยนะครับ งวดที่ห้ามาหลักหน่วย งวดที่หกนี่มาหลักสิบหลักหน่วยนะครับ งวดที่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวดที่เจ็ดเลขหนึ่งนะครับ มาหลักหน่วยนะครับกับผลรางวัลที่ออก หกหนึ่งนะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักร้อยบนบวกกันสองครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้า ครั้งที่สองแล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยบนเลขหก หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับเลขห้า หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งเลขแปด หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบห้านะครับได้เลขห้า งวดนี้ไม่ตรงกันนะครับงวดที่แล้วได้เลขหนึ่งเหมือนกันนะครับงวดนี้ สูตรนี้ได้เลขห้า หนึ่ง พยหกแปดนะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับจะมาไหมในตำแหน่งไหนนะครับ หรือจะไม่มานะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับ ถ้าทั้งสองสูตรนะครับไม่ผิดเข้ามานะครับก็ลองจับคู่ดูนะครับเดี๋ยวจะจับคู่ให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูสูตรที่สามก่อน ถ้างวดไหน ไม่ตรงกันนะครับ ถ้างวดไหนไม่ตรงกันก็ลองจับคู่ดูนะครับ หนึ่ง หนึ่งนี่ตรง เจ็ด เจ็ดนี่ตรงแปด แปดนี่ตรงนี่ก็ หนึ่งตรงงวดนี้ไม่ตรงนะครับหก สาม ก็ออกหก สามนะครับงวดไหนไม่ตรงก็ลองจับคู่ดูนะครับงวดนี้ งวดนี้ไม่ตรงกันนะครับห้ากับแปด เรามาดูสูตรที่สามนะครับเป็นสูตรใหม่ระยะสั้นเหมือนกันนะครับก็ลองมาพิจารณาดูก็มองว่า ได้ตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ สถิติเข้ามาจากงวดที่ออกหกสามนะครับสูตรนี้ งวดแรกห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองอีกเป็นสิบหกได้เลขหกนะครับ ออกหกสามเลขหกเข้ามาที่หลักสิบ สิบสอง สิบหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสามนะครับได้เลขสาม ออกสามหนึ่ง บวกกันแล้ว ได้ห้านะครับ เลขห้าเข้ามานะครับที่หลักสิบ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดนะครับ เลขเจ็ด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง ออกหกหนึ่งนะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสองนะครับได้เลขสองนะครับ ทั้งสามสูตรไม่ตรงกันนะครับ หนึ่ง พยหกแปดนะครับ ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชม ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันสองครั้งแล้วก็มาบวกด้วย หลักสิบหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่สอง ถ้าเราลองมาจับคู่ดูนะครับสามสูตรนี้งวดนี้ไม่ตรงกันสักสูตรนะครับ งวด สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง ได้เลขแปด สูตรที่สองได้เลขห้า สูตรที่สามได้เลขสองนะครับ จับคู่ลองดูนะครับ ก็สลับด้วยแล้วกันนะครับห้าแปดแปดห้า แปดสอง สองแปด สองห้า ห้าสอง ถ้า มาตามนี้จะมีสูตรหนึ่งสูตรใดผิดนะครับเพราะว่าเลขสองตัวล่างมันก็มีแค่สองตัวนะครับ สามสูตรนี้ไม่ตรงกันนะครับจะมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมลองพิจารณาดู แต่ถ้าให้พิจารณานะครับก็ลองพิจารณาดูจากสูตรเดิมนะครับ ก็มองว่า คู่ ห้าแปดนะครับ แปดห้าแปดห้าเขียนผิดนะครับ โทษทีนะครับ แปดห้าแล้วก็ต้องห้าแปดนะครับเขียน ก็มองว่าคู่ห้าแปดนะครับเพราะว่าตามสถิติแล้วสูตรที่ได้เลขแปดนี่ มาหลักหน่วยตลอดนะครับ จะเป็นยังไงนะครับหรือใครชอบสองแปดนะครับ หลักหน่วย เลขแปดนะครับจะมาไม่มานะครับเป็นการวิเคราะห์นะครับจากสูตรเลขวิ่งนะครับ การตัดสินใจก็ของใครของมันนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ